ไอ้เหน่งเนี่ยแม่งคลังมุกเลยนะเว้ย
เฮ้ย
พี่
ขังคุยบอก
เขาเขาเขาเป็นคนขี้เกรงใจนะเราคุยกันอยู่เนี่ยแต่หัวเขาคิดตามไปนะถ้าเราคุยเรื่องเมียเขาก็มีเรื่องเมีย
จริงดิ
คุยเรื่องมุกก็มีเรื่องมุกคุยเรื่องเพื่อนทุกเรื่องที่เราคุยเขามีหมดคุยเรื่องหมายังมีเรื่องหมาเลยอะ
ไม่เชื่อ
อะหมาเนี่ยอะ
อะหมายังไง
หมา
เหน่งหมาสักเรื่องน้อง
หมานี่มันกำลังจะเดินทางไง
จะเดินทาง มันเดินอยู่
มันเดินอยู่เดินอยู่
เดินอยู่
แล้วมันมีทางแยกสองทาง
ของหนักๆนี่นะใครมาดักนะกูตบจริง แม่งหนักจริงๆนะเคยเล่าให้พี่ฟังที่พัทยาไอ้เน่งจัดให้แม่งไส้แตกกันเลยวะ
อ่ามันกำลังเดินทางนี่
ไปเดินไปไง
แล้วมันมีทางแยกสองทาง
เออ
ทายซิว่าหมามันจะไปทางซ้ายหรือไปทางขวา
ขวาถนัดขวาไปขวา
ขวา
เออ
ไม่รู้เพราะผมไม่ใช่หมา